สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูจะพามาแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลด้วยกราฟเส้นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าโจทย์วันนี้จะเป็นยังไง ตัวอย่างนะคะ ในเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนจอยผลิตกระเป๋าขายในราคาใบละแปดร้อยบาท โดยมีรายได้จากการขายกระเป๋าแสดงด้วยกราฟเส้นดังนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟเส้นกันค่ะ อ่าชื่อกราฟอันนี้บอกว่ารายได้จากการขายกระเป๋าของจอยเดือนมกราคมถึงเมษายนนะคะ นักเรียนดูนะคะแนวนอนตรงนี้ แนวนอนก็จะมีเดือนแต่ละเดือนกำกับอยู่นะคะจากเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนนะคะแล้วก็ตรงแกนตั้งเนี่ยก็จะเป็นรายได้ของแต่ละเดือนนะคะ เห็นไหมคะ อ่าเรามาดูที่เดือนมกราคมนะมองไปที่ กราฟนะที่จุดเอาไว้ก็คือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย หน่วยก็จะเป็นบาทนะคะเดือนกุมภาพันธ์ เก้าพันหกร้อย บาทเดือนมีนาคม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทและก็เดือนเมษายน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ มาดูซิว่ารายละเอียดของ โจทย์มีอะไรต่อบ้าง นะโจทย์บอกว่าในเดือนพฤษภาคม จอยลดราคากระเป๋าลงเหลือใบละเจ็ดร้อยบาทและก็จำนวนกระเป๋าที่ขายได้นะคะก็จะมากกว่าในเดือนเมษายนอยู่ห้าใบเลยนะคะจอยมีรายได้จากการขายกระเป๋าในเดือนพฤษภาคมกี่บาทนะคะสังเกตคำถามนะเดี๋ยว เราจะมาวิเคราะห์ นะวิเคราะห์โจทย์กันว่า เขาให้อะไรมาบ้างนะโจทย์ที่ให้ให้อะไรมาบ้างเราจะได้มาหาคำตอบด้วยวิธีไหนนะ มาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดก่อนเลยนะคะ กำหนดอะไรบ้างเอ่ยอันแรกเลยจากเดือนมกราคมถึงเมษายนนะคะขายกระเป๋าไป ใบละแปดร้อยบาทค่ะ แล้วเดือนพฤษภาคมขายกระเป๋าใบละเจ็ดร้อยบาท มีข้อมูลอะไรอีกไหม เดือนพฤษภาคมขายกระเป๋าได้มากกว่าเมษายนห้าใบ อะไรอีก อ่าถ้าข้อมูลจากกราฟนะคะในเดือนเมษายนเนี่ย ก็จะขายได้เงินถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะเราจะวิเคราะห์กันยังไงนะ อ่า มาดูว่าเขาถามอะไรล่ะนะเขาถามอะไรก่อน จะได้รู้ว่าจะตอบยังไงจะคิดยังไงนะดูสิ่งที่โจทย์ถามนะคะนักเรียนรายได้จากการขายกระเป๋าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจำนวนกี่บาท อืม จะหายังไงนะ เรามาดูกัน เรามาวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะเพื่อหาคำตอบนะ อันแรกเลย เราจะหาคำตอบได้เราต้องรู้จำนวนกระเป๋าที่ขายได้ในเดือนเมษายนซะก่อนนะคะ หายังไงล่ะ ก็เอารายได้นะจากการขายกระเป๋าในเดือนเมษายนเนี่ยหารด้วยราคาที่ขายใบต่อหนึ่งใบเนี่ยนะคะ ราคาต่อหนึ่งใบเนี่ยต้องรู้ให้ได้ก่อน แล้วก็จะรู้เป็นจำนวนกระเป๋าว่าขายได้กี่ใบ จากนั้นเราก็จะหาจำนวนกระเป๋าที่ขายได้ในเดือนพฤษภาคมค่ะ โดยจำนวนที่ขายได้เนี่ยก็เอาจากเดือนเมษายนที่เราคำนวณมาแล้วนะคะในครั้งแรก แล้วก็บวกเข้าไปอีกห้าใบ เพราะว่าเดือนพฤษภาคมขายได้มากกว่า เดือนเมษายนห้าใบนะคะ จากนั้นทำอะไรต่อ คำนวณค่ะ เรารู้จำนวนกระเป๋าในเดือนพฤษภาคม เรารู้ราคาขายในเดือนพฤษภาคม ก็เอามาคูณกันเลย ก็จะเป็นรายได้ในเดือนพฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอ่าขั้นตอนการหาคำตอบนะ มาดูก่อนเลย อันดับแรกหาจำนวนใช่ไหมจำนวนในเดือนเมษายนจำนวนกระเป๋าว่าขายได้กี่ใบ ขายได้กี่ใบเอ่ย ก็เอารายได้ที่ได้นะคะ ขายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หารด้วยใบละแปดร้อย ออกมาเป็น สิบห้า ใบนะคะ ได้แล้วไปไหนต่อเอ่ย ไปไหนต่อดี หาสิคะ หาจำนวนกระเป๋าในเดือนพฤษภาคม เพราะว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันมากกว่าเดือนเมษายนอยู่ห้าใบ ก็เอาสิบห้ามาบวกด้วยห้า เราก็จะรู้ละว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจำนวนกระเป๋าก็คือยี่สิบใบนะคะ จากนั้นทำยังไงต่อคะจึงจะไปถึงคำตอบอ่ารายได้จากการขายกระเป๋าในเดือนพฤษภาคมก็คือยี่สิบใบคูณด้วยเจ็ดร้อย ทำไมต้องเป็นเจ็ดร้อย ไม่เป็นแปดร้อยนะคะ เพราะว่าในเดือนพฤษภาคมเราลดราคาแล้ว ลดมาเป็นเจ็ดร้อยบาท คูณเสร็จปุ๊บได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ แล้วก็ตอบได้ละ รายได้จากการขายกระเป๋าในเดือนพฤษภาคมก็จะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จอยก็จะมีรายได้ในเดือนพฤษภาคมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดู หมดหรือยัง เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่อีกนะคะ คลิปต่อไปมาคอยดูคุณครูนะคะ จะเอาคลิปดีๆมาฝากนักเรียนอีก เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย